ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี่ ไล่มองคือเก่าพี่น้อง หาปลาเมื่อกินแรง มื้อนี้มา ซาในจังหน่อยมือนี่ บ่ายๆแก่ๆแล้วมือนี่ มาไล่พอได้อยากได้กินกับเมื่อพี่น้องเอ้ย มือนี่ จักสิได้หลายสำใดดอกพี่น้องเอ้ยมา มาซาโพดมือนี่ มีธุระไป เผื่อได้มาแต่ธุระ ไปพี่น้องลองมือนู้มือนี่เป็นยังไง ยังลมอยู่เล็กน้อยมือนี่ก็ได้แต่ก็ลมมาแห้งอยู่ พอสู้ได้ดอกพี่น้องเอ้ยจำนี่ ไปพี่น้อง ลุยลองมังกรบาทนี่ มีแต่คือบ่ ได้กินแรงก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ไป มาลองมึงดู มองก็มองขาดขาด เก่า น้ำยังจะไหลอยู่นะนี่น้ำนี่ เก่า มองขาด อืมปรากฏ ว้า กดปรากฏ ปรากฏพี่น้อง อืมอีกแล้วพี่น้อง อีกแล้วอีกแล้ว ปรากฏอีกแล้ว พันขนาดบาทนี่ ไม่จักทางเอาเลย จะเอาไล่ใด สี่เก้า โอ้สี่กับสี่บ่ได้ หนาโพด ยกเอานี่แหละข้างนี่ ป้ามาพันคักแท้นี่ เอา โอ้ มันพันคักขนาดอันนี้ ดิพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ได อืมปรากฏ ไม้นำพี่น้องเอ้ย ปรากฏถึงไม้บาทเอา เอาปลดปลาก่อน ดิปรากฏพี่น้อง อืม โอ้ โตโตเลยบาทนี่พี่น้องปรากฏ งาน เออ น่ะ การ ปรากฏพี่น้อง เอา ดิปรากฏพี่น้อง ปากกานี่ เอา อืม ปลาคูลาม ปลาคูลาม อืม ปลา มองติ่งกันปาดนี่ ปลาขาวนี่ ไปอันนี้ มอง ปลาขาวนี่ นี่ปลากด อืม ปลากดพี่น้อง อืม ปลากดปลากด นั่น ปลากด อีกแล้วอีกแล้วปลากด กดอีกแล้ว นั่น ปลากดอีกแล้ว นี่ดิปลากด อืมอีกแล้ว ปลากด เอา ปลากดนี่ละวะ โอ้ พันคักเลย อ่าโถ นี่ปรากฏ อืม อืมปรากฏ นั่นโอ้ นั่น แล้วปรากฏอีกแล้ว นี่พี่น้องปรากฏ อืม โอ้ปรากฏอีกแล้ว ปรากฏปลาขาวพร้อมบาดนี่ โอ้ปรากฏนี่แหละมือนี่ ปลาขาวมันบ่ค่อย นั่นเท่าใดแล้ว นี่ปรากฏ ปลาขาวนี่ อืม แล้วพี่น้อง กดอีกแล้ว อืมปลายังนี่ปลาขาว งาน งานปรากฏเด้อมือนี้ กดยากมันจะพันจักหน่อยดูนี่ นี่ปรากฏ เอาปลาขาวก่อน ปลาขาว อืม อืม ปลาขาว ปลาขาวนี่ ปลาขาว อืม อืม ว้าว ปลาขาว โอ้ปลาขาววันนี้ ขาวพี่น้อง ไปพี่น้องมาเมื่อพี่น้อง ยังเว้นอยู่ดอกพี่น้องเลยแต่ก็หักเมื่อ ถ้าให้หมดแสงแดดบ่ได้มันสิหนาวพี่น้อง เมื่อป่ากับ่ได้หลายเท่าใดดอกพี่น้องเอ้ยพอได้กินอยู่ ป่าก็ได้ พอมา อยากบ่ายสองแล้วมื้อนี้ ทุกมองไล่มองได้บาทสองบาทก็ในเมื่อพี่น้องเอาพอได้กิน นี่ดิป่าก็ได้ ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย ให้น้อยเดียวมื้อนี้ ก็ใครอยู่ดอกวะพอได้กินอยู่ดอกสำนี้ก็ได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมานปลากดแน่อยู่มื้อนี้ ได้การอยู่ปลากด อืม ได้ปลากดหลายปลาขาวบัวหลายมื้อนี้ ใครอยู่พี่น้องเอ้ย ได้การอยู่ เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ